สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะตอนเช้าๆครูพันธุ์ก็นำเสนอคลิปน้องแมวค่ะ เอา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 เล่นอะไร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 เล่นไม้ม็อบ ไม้ม็อบสะอาดได้ค่ะเด้อนี่ เขาชอบเล่นอะ เล่นกายกรรม โอ้เป็นไงหมดสภาพแล้วเหรอลูก หมดสภาพแล้วเหรอครับ ดูหมดสภาพแล้วพี่น้อง แล่นเล่นตั้งแต่ตีห้า เอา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  ปีนไม่ได้เลยเหรอพี่ หมดสภาพปีนไม่ได้เลยใครเนี่ยใครเนี่ย หมีทองลูกแม่โอ้สวยจังเลยลูกลูกแม่ ดูหมีทองค่ะพี่น้อง คนนี่เป็นมันเงางามนะคะ ขนขาวก็ขาวจั๊วเลยขนดำก็ดำดำจนเป็นมันค่ะ อันนี้คือหน้าตาเจ้าหมีทองค่ะน้องสุดท้องลูกลูกชายคนเล็กครูพันธุ์ ตุลากันค่ะพี่น้อง ดื้อสุดๆค่ะ แต่ถ้าง่วงนอนนี่อ้อนสุดๆอ้อนคุณแม่สุดๆอันนี้คือเจ้า เจ้าหมีทองเด้อค่ะเด้อ ถ่ายภาพเจ้าหมีทองมาให้ดู เขาไม่ค่อยให้ถ่ายหรอกตอนนี้เขาน่าจะเหนื่อย เล่นแต่เช้าไปแกล้งเพื่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ดูตากลม ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย อันนี้ก็เจ้า เจ้าทองสี่พันค่ะพี่น้อง ทองสี่พันทำอะไรลูก ทองสี่พัน ทองสี่พันครับ ทำอะไรลูกก็จะปุกลุกเอาจะปุกลุกจะปุกลุก ทองสี่พันทำอะไรเอ่ย เล่นเหนื่อยแล้วน่าจะไปนอนค่ะ นะ เพื่อนไปไหนหมด อันนี้คือ หลังน้องแมวด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย เจ็ด เจ็ดลังเจ็ดตัวเขาจะนอนในลัง อืม อืมใครเอาหัวอาหารมาเล่นนะลูก ไปกินไปเล่นเสร็จไปกินหัวอาหารไป นี่ค่ะมากินหัวอาหาร เล่นเสร็จก็มากินหัวอาหาร กินหัวอาหารเสร็จก็เข้าห้องน้ำ อร่อยไหมลูกกวางอร่อยไหม อย่ากินเยอะนะลูกเดี๋ยวจะอ้วนนะ กินหัวอาหารค่ะพี่น้อง หัวอาหารก็มีหลายกษัตริย์ โอหลาย ชนิด อ้าวกินน้ำ ทองดำกับเจ้าเสือกินน้ำแล้วค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม นี่คือเจ้ากวางทองด้วยค่ะพี่น้อง อย่ากินเยอะลูก เดี๋ยวมันอ้วน กินพอดีพองาม เดี๋ยวอ้วนกับปุกลุกนะครับ เดี๋ยวอ้วนกับปุกลุกนะครับ โอ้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 มาแล้ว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  เสียงอะไรลูก เสียงอะไร อ้งกับปุกลุกมาแล้ว นี่ค่ะ อ้วนกับปุกลุกมาแล้ว น้าแดงได้กินกาแฟยังคะ บอกว่ามากินบ้านเราก็ได้ น้ำ กินกาแฟ อร่อยมากนะลูก ฮะ ลูก โอ้ย ใครเข้าห้องน้ำเนี่ย ใครเข้าห้องน้ำเนี่ย ไปตามดูก่อน เข้าห้องน้ำแล้วก็วิ่งแจ้นอะไรสนุกสนานร่าเริงเลย ทำอะไร ทองสี่พันทำอะไรลูก หืม ทองสี่พันทำอะไรลูก โอ้ย ดู หน้าตาน่ารักนะกินดูพี่น้อง ทำอะไรครับ ทองสี่พันทำอะไรลูก น่าจะเล่นซ่อนแอบ กวางมานี่ลูกมา ทองสี่พันค่ะ กวางทองมานี่ลูก ดูค่ะ กวางทองมาหาแม่มาลูกมา อะดึงตึงตึงแต่ดึงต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 ึงแต่ดึงตึงตึงเอาปีนปีนปีน ปีนขึ้นอะจุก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  ปีนเลยครับปัง อ่ะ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  นี่ค่ะกวางทอง น่ารักเหมือนเดิมค่ะพี่น้องดูนะ กินหัวอาหารเสร็จก็มาเล่นกับนู่นพี่ มาเล่นกับพี่ น่าจะมีคนอยู่ข้างล่างอีกน่าจะเป็นเจ้าเสือป่ะ เจ้าเสือเขาชอบแอบอยู่ข้างล่างกับเจ้าหมี อืมอืมอืม น่ารักน่าเอ็นดูจังเลย <laughs> สวัสดีครับผม ผมชื่อเจ้าทองสี่พันครับ อืมเอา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  ตอนเช้าๆนะคะ ถ่ายรูปแมว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนเช้าๆกุมพันก็จะนำคลิปแมวสวยๆมาฝากด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้าแมวจะสดชื่นค่ะ เขาจะสดชื่น เขาจะวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานวาย ใครเนี่ย ใครเนี่ย วิ่งเล่นกันสนุกสนานที่บ้านคุมพันธุ์เด้อค่ะเด้อที่ชัยภูมิมื้อนี้ คุมพันธุ์กลับบ้าน มาดูแลคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่องามชมชื่น แม่แช่มชมชื่น เออ ตอนเช้าเมื่อวานก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอเรียบร้อย ได้ตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ได้แบ่งเบาภาระน้องนุ่ง ก็ถือว่าคุมพันก็ภูมิใจแล้วล่ะค่ะ เสาร์อาทิตย์ได้มาดูแลคุณพ่อคุณแม่ซักผ้าซักผ่อน กับดูแลกับข้าวกับปลาให้คุณพ่อคุณแม่ ได้มาไม่ แม้เป็นเสาร์อาทิตย์แต่เราก็ภูมิใจค่ะที่เราได้มาดูแลท่าน เหนื่อยหน่อยเราก็ต้องทนเพราะว่าเราเป็นลูกเราต้องอดทน ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับกุมพันธ์ตุลากันนะคะกุมพันธ์ก็จะเสนอในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงสืบสานการจักสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ แล้วก็คลิปน้องแมวสวยๆตามคำขอของ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็อยากให้คุณครูคำพันธ์ถ่ายวิดีโอน้องแมวมาฝาก เพราะว่าบางท่านก็มัก เลี้ยงแมวด้วยค่ะ ก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่ไม่ชอบน้องแมว <laughs> คนละครึ่งทางนะคะพี่น้อง ก็ดูเศรษฐกิจพอเพียงบ้าง ดูน้องแมวบ้าง ดูการสอนบ้าง ดูสานตะกร้าวิถีชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวคมพันตุลากัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน ความเพียร ความวิริยะอุตสาหะ ความอดทนอดกลั้น หนักเอาเบาสู้นะคะ เพื่อให้มีชีวิตรอด แล้วก็ มี รายได้มาจุนเจือครอบครัว ใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอเพียงเลี้ยงชีพค่ะพี่น้อง ถ้าเรามีความ พอเพียงอดทนอดกลั้นหนักเอาเบาสู้ เราก็ จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในงานที่เราทำค่ะ จะผลงานก็จะออกมาดีมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำไร่ทำนาสวนผสมทุกอย่างค่ะ เราจะต้องมีความ มุ่งมั่นตั้งใจเอาใจใส่ในงานที่เราทำ ถ้างานใดมีปัญหาอุปสรรคเราก็ค่อยๆแก้ไข ใช้สติแก้ไข ปัญหาให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ปัญหาทุกอย่างเราแก้ไขได้หมดค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านทุกงานทุกอาชีพนะคะ ทุกงานทุกอาชีพที่สุจริตมาที่ท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมติดตาม ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้รับราชการแต่ท่านก็ให้เกียรติเข้ามาติดตามคลิปการสอนของคุณครูอำพันธ์ ตุลากันคุณครูอำพันธ์ดีใจหลายเลยค่ะ ดีใจหลายที่มาให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มากินหัวอาหาร จะเป็นเจ้าทองกวาวค่ะพี่น้อง ทองกวาว ทองกวาวแล้วก็หมีทอง เอ้ย กวางทอง ชอบกินอาหารเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ใครเนี่ย ใครเนี่ย เป็นไรลูก หนูเป็นอะไร หนูเหนื่อยแล้วลูก เจ้าทองดำค่ะพี่น้อง เหนื่อยแล้วครับ ทองดำก็น่าจะ วิ่งสู้น้องไม่ได้แล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ อืม นี่คือน้องทองดำ โอ้ย กินเยอะแท้ลูก ไหนดูท้องที่โอ้ย กินเยอะมากเลยเจ้ากวาง เอ้า กินแล้วก็ไปไหนอีก กินแล้วก็ไปไหนอีก สวัสดีครับ ปิดคลิปด้วยเจ้าทองดำนะครับ พบกับผมได้ไหมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม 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 พบกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ